ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
เฮ้ยเดี๋ยว ใส่เสื้ออะไรเงี้ยหนู
ทำไมอ่ะ
มันใส่เสื้อขัดตะเข็บน่ะ
อ๋อพระบอกว่าเออช่วงนี้อย่าเพิ่งไปใส่อะไรให้มันถูกต้องใส่อะไรมันกลับกลับให้มันกลับกลับกัน
อ๋ออยากให้กลับบ้านด้วย
เออ ชงปีชงเลย
ปีชง
ผมผมผมปีฉลูไง
ข่าวเนี้ยกลับไม่กลับนี่เก่าแล้วพี่นี่นี่นี่
อ่าแล้วน่าอาย
ตลกสาว
ตลกหน้าปวก เสร็จในแบบนม
นกเทพหัสบดีแฟนเก่าวุ้นมะพร้าวแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มันเกย์
แฟนเก่าวุ้นมะพร้าวไงนบมาก
ไอ้นี่หลอกจริงไอ้ตัวนี้
ดูดิ
แล้วที่เจอข่าวนี้ไปนี่ซวยเลยเนี่ย
ตุ๊กกี้ไม่น่าไปอย่างเงี้ยแบบ ทำยังไง
ดังด้วยอ่ะ
แหมสบายใจไม่รู้เรื่องข่าวตัวเองเลยเนาะ
นี่ข่าวเขาลงกันลืมเลยตุ๊กกี้นะ
อย่างนี้แหละพี่ธรรมดา
ไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดานะ
ข่าวข่าวไม่ดีเนี่ย
มันจะเสียนะ
ไม่ข่าวดีไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้มันน่าเกลียดไง
เนี่ยรูปพี่กับผู้ชายเนี่ย
ไม่ได้เสียหายเลย
นี่มาปาลัสซี่เขาถ่ายมากี้
ไม่ได้เสียหายเลยค่ะพี่ส้ม
ทำอย่างนี้ คิดถึงหัวอกพี่ไหม
โอ้พี่ หนูไม่ได้เสียตัวหรือว่าไม่ได้ทำอะไรและไม่ได้มีผลตอบรับหนูมีทุกอย่างติดไม้ติดมือมาตลอด
อะไร
นี่ นี่วันจันทร์ ไม่มีอะไรกับน้ำมัน
ข้างไฟอ่ะ
ได้มา
สายไฟมันก็เอาเนาะ
ติดไม้ติดมือตลอดไม่ได้ไป
พี่น้อยเขาไม่รู้เหรอเนี่ยเมียเขาไม่รู้เหรอ
ไม่ได้กลับมามือเปล่า ถุงเท้าโดม
โดมปกรณ์ลำเนี่ยนะ
ปกรณ์ลำพันธ์นี่รปภหน้าออฟฟิศ ติดทุกคนได้มาทุกอย่าง
หวยชนใช่ไหม
นั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวชนมันรู้มันจะเสียใจ
โอ้น้องเขาเป็นมิตรกัน นี่ ของคนในรูป
ของนบเหรอ เฮ้ย
งั้นรู้ละรู้ละรู้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ที่ไอ้ที่ภาพถ่ายเนี่ยไม่ใช่ปาปารัสซี่หรอกคือตุ๊กกี้ให้เพื่อนถ่ายเอง
ไม่ใช่
ใครถ่าย
หนูไปมีอะไรกับเขานั่นแหละแต่ว่าเออรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างแต่หนูนี่คือโชคหนูไง
ไม่ให้เสียเที่ยว
ไม่ให้เสียเที่ยวติดไม้ติดมือตลอด
ตุ๊กกี้รู้ว่าทำอะไรลงไปทำให้ลิเกคนหนึ่งเสียใจเนี่ย
โอ้ย
แอบเรื่องแอบชอบมั้งนะ
เอ้า
ก็พี่เท่งไม่เคยให้อะไรหนูเลยดูอย่างน้ำมังสิ
แล้วไอ้นี่
น้ำมังก็ยังให้หนูเลย
สายไฟมันยังเอาเลย
และที่หนูบอกไว้เลยนะ มันมาสองเส้นน้ำมัง
แล้วก็
น้ำหมึก
เล็งไว้ยัง
ครับผม
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยน้อง
สวัสดีครับ
น้องมาได้ไงเนี่ย
คุณ
คนนี่ไงนี่ไงคนในรูปไง
มีรูปเราด้วยเนาะ
ตกลงคนไหนครับคุณนก
คนนี้ครับ
คนนี้
นี่นาฬิกาครับนาฬิกา
เอาทำไมอะนก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณวางยาเขาแล้วก็ขโมยนาฬิกาเข้ามางั้นเดี๋ยวผมต้องเชิญคุณลงพักแล้วครับ
คือพ่อหนูเป็นโรคเกาต์ไม่มีเงินค่ะ
โอ้
เป็นโรคเกาต์ไม่เกี่ยวกับการจับกุมครั้งนี้นะครับ
คือคือ
บอกแล้วอย่ากินหมูไง
ไปครับไป ไป